ขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆและน้องๆของพระสมเด็จวัดระฆังลุงลพบุรีนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกสี่ ลุงลพบุรีได้มีโอกาสนำพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี ศูนย์ห้า เนื้อเงินนะฮะ เนื้อเงิน จริงแล้ววัดช้างให้ท่านสร้างปี ศูนย์ห้า มีเกือบจะทุกเนื้อนะฮะเนื้อเงินทองแดงทองคำมีนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเนื้อเงินกับเนื้อทองคำเราจะไม่ค่อยพบเจอกัน เราจะเจอก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองทองแดงหรือเนื้อนวโลหะอะไรพวกนั้นนะฮะ เพราะว่าเนื้อพวกนี้ค่อนข้างจะสร้างเยอะ โอเคครับ เรามาเข้าเนื้อเรื่องเรานะครับว่าลุงลพบุรีได้นำออกมาให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมกันนะฮะวันนี้ตามความเป็นจริงนะฮะว่าความสวยสดงดงามของเนื้อเงินนะเพียงไหนอย่างไรนะฮะดูนะความคมชัดแล้วก็เงาวาวสวยงามฮะเป็นเนื้อเงินรู้สึกจะเป็นเงินบริสุทธิ์นะแต่ออกเหลือบๆนะสะท้อนแสงออกเหลือบๆก็โอเคถือว่าเป็นหลวงปู่ทวดอีกพิมพ์หนึ่งที่มีความสวยงามสมบูรณ์ พระองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะ แต่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีนะ เนี่ยรอยตัดแล้วก็หล่อเทใต้ฐานนี่ฮะ เหมือนกับเนื้อทองแดงหรือทองเหลืองนะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ A นะฮะ A เป็นพิมพ์นิยมพิมพ์ใหญ่ A เนื้อเงิน ค่อนข้างจะสวยงามสมบูรณ์สุดๆครับ ก็ได้มีโอกาสออกนำออกมาให้เพื่อนๆและน้องๆได้ศึกษาและร่วมกันดูวรรณะและความถูกต้องของพระรุ่นนี้นะ เพราะลุงลพบุรีก็จะทำคลิปสลับกันนะ ตอนนี้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปหลวงปู่ทวด คลิปที่แล้วไปนั้นก็เป็นคลิปของพระสมเด็จนะฮะ ถ้าใครได้ชมได้ดูติดตามก็คงจะได้เห็นแล้วฮะ เป็นคลิปที่สี่นะฮะ พระสมเด็จเป็นคลิปที่สี่ สำหรับหลวงปู่ทวดก็คงจะเป็นคลิปที่สามนะคลิปนี้ โอเคนะครับ เราดูเบื้องต้น เดี๋ยวเราไปดูกล้องใหญ่กันนะ ดูความสมบูรณ์และสวยงามของพระปี ศูนย์ห้า เป็นเนื้อเงินชุดนี้นะฮะ ว่าความสวยงามของพระจะสวยงามสักเพียงใดเมื่อเข้ากล้องขนาด พันเอ็กซ์ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูนี่คือ พระหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้า เนื้อเงิน เห็นไหมความสวยงามขององค์พระชัดเจน เป็น เนื้อที่ หล่อออกจาก เบ้านะฮะ ท่านจะเห็น คราบนะสีเหลืองๆ อันนั้นเขาเรียกว่าคราบเบ้านะสนิมเบ้า ที่อยู่ตาม กระพุ้งแก้มหรือจะเป็นแถวแถวจมูกหรือว่า ใต้คางหรือว่าแถวชายจีวรริ้วจีวรลงมานะ เห็นไหมนั่นคือคราบเบ้าอะไรต่างๆ เห็นไหมความสวยงามสด ของ องค์หลวงปู่ท่าน ค่อนข้างจะหาชมได้ยากนะเป็นเนื้อเงินส่วนมากจะเจอแต่เนื้อทองแดงกันใช่ไหม อันนี้ผมก็ ไปค้นเจอก็เลยนำออกมา ไลฟ์ให้ท่านได้ชมกันได้เรียนรู้กัน ถือว่า ลุงลพบุรีไม่มีอะไรปิดบังมีแต่ จะหาข้อมูลใหม่ๆ สิ่งที่ถูกต้องความเป็นจริง นำเอามาเผยแผ่ให้ เพื่อนๆและน้องๆได้เรียนรู้ ไปกับลุงลพบุรีนะมีแบบไหนอย่างไรเราก็นำออกมา เผยแผ่ให้ได้ชมกันนะเดี๋ยวลอง ขยับดูที่ว่าความการเต็มองค์นั้นมันจะเพียงไหนอย่างไร อ๋อไม่พอรู้สึกว่า องค์หลวงปู่ท่านจะใหญ่ไปหน่อย ล้นจอล้นจอ นี่นะ นี่ก็ถือว่าชัดเจนสวยงาม เก่าหดแห้งยุบยับย่นนะฮะอันนี้คือเนื้อเงิน ทุกอย่างถ้า มันทำ ตามสภาพความเป็นจริง ก็อายุของท่านก็ปีนี้ปี หกสี่ใช่ไหมท่านสร้างปีศูนย์ห้า ก็ห้าสิบเก้าปีฮะเกือบหกสิบปี ก็ เนื้อเงินก็มีความหดแห้งยุบยับย่น ที่สามารถมองเห็นได้เหมือนกันนะพอๆกับเนื้อทองแดง เห็นไหมความยุบยับย่น ขององค์พระมันก็มีให้ให้เราเห็นนะว่า ทุกอย่าง จะเป็นเนื้อผงเนื้อทองแดงเนื้อเงินยุบยับย่นได้เหมือนกัน แต่จะมากจะน้อยก็เป็นไปตามสภาพความเป็นจริงของ พระองค์นั้นๆนะฮะ มวลสารนั้นๆด้วย นี่คือเนื้อเงินผิวไฟหรือว่าเป็นเห็นไหมคราบเบ้าสีเหลือง อันนี้เขาเรียกว่าผิวไฟนะเห็นไหม ที่เกาะติดอยู่ตรงองค์พระ เราจะเห็นเป็นคราบเป็นรอยผิวไฟอะไรต่างๆนะ โอเคเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูฐานท่านสักหน่อย ที่ว่าทำไมถึงเป็นพิมพ์ A นะ ก็เดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะพิมพ์ A มันจะเป็นลักษณะนี้นะนี่ครับ คือริ้วชายจีวรจะตั้งแต่นี้ลงมานะเป็นแนวเป็นสันนะลงมา เห็นไหมจะมาเหมือนกับพิมพ์ เนื้อทองแดงหรือเนื้อทองเหลืองนะ จะอยู่ระหว่างครึ่งของแขนนะที่ทิ้งดิ่งลงมาตรงข้อศอกนะ อันนี้จะ ลงมานี่ฮะประมาณครึ่งของแขน เห็นไหมถ้าเป็นพิมพ์ B มันก็จะจากนี้เข้ารักแร้เห็นไหมจากนี้ยาวเข้ารักแร้ พิมพ์ C ก็เหมือนกันนะฉะนั้นถ้าพิมพ์ A มันจะเป็นลักษณะลงแบบนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ เขาดูกันนะฮะ ก็คือริ้วจีวรตรงนี้นะฮะ เห็นไหมมันจะเข้าไปประสานกันเป็นเส้นเดียวแล้วก็เข้าไปจดตรงนี้ มันก็จะแยกเป็นสองเส้น อันนี้ลักษณะของพิมพ์ A นะฮะ ที่ หลักๆเราดูได้ว่าเป็นพิมพ์ A หรือพิมพ์ B หรือพิมพ์ C นะ โอเคนะครับอันนี้เราก็มาดูข้างล่างฐานบัว ความชัดเจนความคมชัดขององค์พระนะ เห็นไหมฐานบัวคว่ำบัวหงาย ฝ่าเท้าฝ่ามือ ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะเห็นฝ่าเท้า ด้านขวาเห็นถึงนิ้วเท้านะฮะ เห็นไหม บัวคว่ำบัวหงาย ก็ทำให้เราได้เห็น คราบ สนิม เนื้อเงินนะที่หล่อ ผมซูมมาให้ดูใกล้ๆนะเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง เห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าคราบเบ้านะ เราจะเห็นว่าเป็นรอยคราบต่างๆอยู่ตาม จุดอับจุดอะไรต่างๆนะเราจะเห็นได้ชัดเจนเมื่อเราซูมเข้าไปดูว่า เป็นพระอายุได้ไม่ได้แล้วก็หล่อถูกต้องหรือไม่เห็นไหมเป็นคราบเบ้าคราบ สนิมน้ำตาของเนื้อพระ ตามซอกตามมุมต่างๆที่เป็นจุดอับนะ นี่คือลักษณะของ คราบเบ้า ที่หล่อ ออกมาแล้วเป็นคราบ สนิมเนื้อเงินติดอยู่ตามคราบเบ้าต่างๆนะทำให้เราได้เห็น ของวรรณะอายุไขของพระองค์นี้ห้าสิบเก้าปีเกือบหกสิบปีนะ เห็นไหม อันนี้คือลักษณะ นะคราบเบ้า สนิมเบ้าอะไรต่างๆนะมันจะมีให้เราเห็น ให้เราได้ศึกษานะฮะเฟด นี่เงินก็เกิดเฟดเหมือนกันนะ สนิมเฟด ที่ขึ้นนะตามซอกตามอะไรต่างๆทำให้เราได้เห็นนะในส่วนใบหูนะ ด้านหลัง เห็นนะเฟดคราบเบ้า ความชัดเจนความเก่าแห้งหดยุบยับย่นมันก็เกิดเหมือนกันนะกับ พระเนื้อผงหรือพระ เนื้อทองแดงหรือเนื้อทองเหลืองที่เราหล่อก็เหมือนเหมือนกันนะคราบเบ้า แต่ถ้าเป็นพระปั๊มจะไม่เป็นลักษณะนี้นะจะไม่เห็นนะพวกนี้ จะไม่มีให้เห็นนะคราบอะไรต่างๆเนี่ยแบบนี้นะจะไม่มี เห็นไหม โอเคนะครับอันนี้เราดู ใกล้ๆซูมดูใกล้ๆของเนื้อเงินมวลสาร เกิดจากคราบต่างๆที่ มันเป็นอายุและวันนะอันนี้ข้างจมูกนะฮะนะริมฝีปากจมูก ขึ้นไปถึงขอบตา หรือแก้มท่านนะ เราจะเห็นคราบสีเหลืองๆ เขาเรียกว่าสนิมเนื้อเงินนะ และเป็นเฟด ขุยๆหน่อยหนึ่งนั่นแหละคือลักษณะของพระหล่อ พระที่เป็นพระแท้และหล่ออายุถึงอายุได้ดูใต้คางฮะเห็นไหม การหล่อและอายุสนิมฮะคราบเบ้า เราจะเห็นชัดเจนมาก อันนี้คือพระหล่อและอายุได้นะอันนี้ที่จมูกนะ เห็นไหมซอก ข้างสันจมูกขึ้นไปหา ในตาของท่านนะฮะ นี่นะครับคือ สนิมของเนื้อเงินเกิดจากคราบเบ้าเวลาหล่อ เดี๋ยวเรามาดูฐานล่างกันนะอันนี้นี่คือบัวฐานล่าง โอเคนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อเงินองค์นี้นี่คือด้านหน้าเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ <coughs> ด้านหลังก็ราบเรียบนะฮะ เหมือนเตารีด ที่เขาเรียกว่าหลังเตารีดก็แบบนี้นะฮะ เหมือนเตารีด ยุบยับย่นเห็นไหม หดแห้งยุบยับย่นนะฮะ เป็นเนื้อเงินก็หดแห้งยุบยับย่นที่ พระมีอายุนะฮะเดี๋ยวเราลองซูมก็ไปดูใกล้ๆนะความหดแห้งยุบยับย่นของ เนื้อองค์พระเนื้อเงิน หลวงปู่ทวด นี่ เราจะเห็นนะความแห้งหดยุบยับย่นแล้วก็รอยขีดต่างๆนะ เหมือนเป็นผลึกอยู่เลยนะ เห็นนะ ด้านหลังของพระ หลังเตารีดเนื้อเงินองค์นี้นะ เหมือนเป็นแคลไซต์หรือว่าเป็นผลึกอยู่ด้านหลังนะเกาะกัน เห็นไหม หดแห้งยุบยับย่นแล้วก็รอย ตะไบรอยแต่งเป็นรอยขีดรอยอะไรต่างๆคงจะไม่เรียบเท่าไหร่ฮะก็เลยต้องแต่งกันด้านหลังหน่อยนึงให้มันดูเรียบร้อย นี่นะคือความหดแห้งยุบยับย่นของเนื้อเงินพิมพ์หลังเตารีดปีศูนย์ห้า วัดช้างให้นะอันนี้ ไม่ไม่เต็มนะฮะอันนี้หล่อไม่เต็ม อยู่แถวแถว ปลายสุดของด้านหลังนะ เนี่ยนี่มุมสูงสุดหรือว่ามุมแหลมของหลังเตารีดนะ แล้วก็ลงมาหน่อยหนึ่งแล้วนี่คือ นะ คราบสนิมน้ำน้ำเงินนะ คราบสนิมเงิน ที่มันผุดออกมาจากตรงหลุมตรงบ่อที่มันไม่เรียบ ด้านหลังของพระนะ มันจะเป็นแอ่งนะคราบสนิม ของเงินเห็นไหมออกมา นี่คือความเก่าพระที่มีอายุได้นะความจริงที่เกิดจากเนื้อ ของพระแท้ๆนะฮะที่อายุห้าสิบเก้าปี เกือบหกสิบปีนะฮะนี่คือ พอดีตรงนี้ ด้านหลังมันคงจะลงไม่เต็มนะฮะ ไม่สามารถเรียกว่าเนื้อวิ่งเข้าไม่เต็มที่ ก็เลยเกิดเป็นหลุมเป็นรอยอยู่นิดหน่อยฮะแล้วก็ทำให้เราได้เห็น คราบอะไรต่างๆอยู่ใน หลุมตรงจุดนี้นะให้เราได้ศึกษากันว่าเออนี่เป็นพระเก่าและอายุได้มันก็จะเป็นลักษณะนี้ พวกเฟศสนิม ของเนื้อเงินก็จะผุดโผล่ออกมาตาม สภาพความเป็นอยู่หรือถูกความชื้นหรืออากาศนะฮะ โอเคนะครับสำหรับพระเนื้อเงินปีศูนย์ห้า องค์นี้นะฮะ ก็ให้เราได้ชมกันนะครับ หาชมได้ยากนะเนื้อเงินส่วนมากเราจะเจอแต่เนื้อทองเหลืองกับเนื้อทองแดงนะ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนี่ยหาชมได้ยาก ก็ถือว่าลุงลพบุรี นำออกมา ทำคลิปให้เพื่อนๆและน้องๆได้ชมกันเพื่อบางที เราไปเดินเสาะหาหรือแสวงหาหรือว่ามีคนเอามาขายจะขายให้เราอะไรพวกนี้เราจะได้รู้ว่าเออ หลวงปู่ทวดเนื้อเงินก็มีเหมือนกัน โอเคนะถือว่าเป็นวิทยาทานและเป็นความรู้ร่วมกันระหว่าง เพื่อนๆและน้องๆที่กำลังศึกษาหรือว่ามีความชอบอยู่ในหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ ก็ถือว่าเก็บไปเป็นความรู้ และเมื่อเจอเมื่อพบ พอจับได้ก็จับนะถ้าเขามาขายให้เราถ้าเราดูแล้วว่ามันน่าจะใช่ เหมือนกับที่ได้ดูคลิปของลุงลพบุรีมาเป็นพื้นฐาน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เนื้อเงินคือจะทดลองทางแม่เหล็กไม่ได้นะฮะไม่ติดไม่ดูดนะฮะ ต้องขอกล่าวให้เพื่อนๆและน้องๆทราบทุกท่าน คลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ